นี่เก้าศูนย์ห้ามันก็สิมี
อืม ไปกับห้อง
ไก่เพิ่นห้องไว้ออกออกออกเนาะ
เอ่อ ออกออก
เออ
ออก
อย่าเฝ้าออกอย่าเฝ้าออก
ศูนย์ห้ากับเก้าห้า
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับ คนสุรินทร์ทีวีนะครับวันนี้ผมเดินทางมาหาน้องแนนสูตรคำนวณนะครับชม
ตัวงามเลยวะ
เอ้าอีหยังนี่แกนเฮ็ดหยังครับเฮ็ดหยัง
ไทยดอกกระเจียวแดง
ไห้เอาเดี๋ยวจะมาเกิดก้างถอก้างทางก้างธงก้างไห้ก้างนางสิ
มันเกิดเอง
สิไปหาไผครับนี่
ไปหาน้องแนนครับ
น้องแนน
น้องแนน
อืม
อยู่กลางทุ่งนา
อยู่กลางทุ่งนาเขาเป็นอะไรน้องแนนนี่เขาเป็นยังไงเขาบอกหวยแม่นบ่
เขา เลขสูตรคำนวณเขาแม่น
เลขสูตรคำนวณเขาแม่นโอ้เขาทำไมมาอยู่กลางทุ่งอย่างนี้
เขามาเลี้ยงปลา
โอ้ขอปลาให้จักสองโลได้ไหมน้องแนนเนี่ย
ปลาทับทิมแดง
อ๋อปลาทับทิมแดง อืม
ปลาหมอคางดำไม่ได้เลี้ยงเด้อ
เอาเขาไม่เลี้ยงบ่หมอคางดำ
ไม่ได้เลี้ยง
<laughs> อยู่นี่บ่นี่ บ้านน้องแนนบ่นี่
นี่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 
โอ้
โอ้ น้องแนนทำซุ้มอะไรไว้น่ะ
บ่ทีหลังก็ต้องบอกน้องแนนทำที่กลับลงกลับรถที่ทางเข้าดีๆหน่อยเด้อ
เดี๋ยวเขาจะทำอยู่
ครับ น้องแนนเลขสูตรคำนวณเนาะ
เลขสูตรคำนวณ
แม่นแรงเลยบ่
แม่นมากน้อยตัว
แม่นสุดๆ แม่นสุดๆหามากินป้า
น้อยหาง กินปลาพอดีเลยโอ้
เอ้า
โอ้ น้องแนนจะทำปลาให้กินด้วย
น้องแนนกำลังเสียเอาป้าคืน คือได้ยินเสียงมาแต่ใกล้แต่แม่นน้องแน่นบ่นี่
ไม่ต้องห่วงเลยน้องแนนน่ะ
เสียงดังฟังชัดบ่ว้าเสียงดังฟังชัด โอ้
เอาปลากินพอดีกันวะ
ฮอดที่น้องแนนแล้วครับ
โอ้ ดอกนี่งามเถอะวะดอกนี่มันงามเถอะ
ไป ไหนจะเอาจากดอก
ก็เราขามันแก่นะ
เฮ้ย
แยกแยกแยกต่างหาก
ฮะ
ลูกไก่ไก่ไก่ตี
โอ้โอ้
อันเลี้ยงแยกไว้จั่งซี้นะ
อืมเลี้ยงหอไก่ตี้พร้อม
จ้าบ่อันงูก็บ่ต้องย้านถ้าเราแยกไว้จั่งซี้แล้วนะ
อ๋อ งูกับเขาบ่ได้
จ้าแม่นงูก็กินลูกไก่บ่ได้
อืม
นี่เด้หัวเฮ็ด
อ๋อเลี้ยงงัวอีกไหมอีกเลี้ยงงัวอีก
จ้าเลี้ยงงัวใหม่ซื้องัวใหม่
ซื้อมาหลายตัวบ่นี่
หาโตจ้ะ
ห่วยงวดนี้มันสิมีหาซะแล้วบ่น้องแนน
หาแม่นหาเก้า
ฮะ
หาเก้าเก้าหา
บ่
หาเก้าเก้า
หาเก้าเก้าหา
หาเก้าเก้าหา
งัวหาตัวอื
เออ
ม
หาเก้าเก้าหา
โอ้เอาเลี้ยงปลาขึ้นเลี้ยงหลายแท้เอาขี้งัวที่ลงให้มันกินนี่
แม่นขี้งัวเราอันหญ้าที่เราตัด เนี่ยหญ้าที่เราตัดจั่งสิเอาให้ปลา
โอ้
ลดต้นทุนหัวอาหารได้นำ
บ่เลี้ยงหลายปานใดครับ
จ้า เดือนเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งนี่ก็ก็สิใช้หัวอาหารประมาณแค่สองกระสอบ
อืม
นี่ปลาปลาแน่นเลยเดะนี่
อืม
ลูกปลามันหลาย
อื
จ้า
เลี้ยงด้นหรอบ่นี่ป้านี่
ปลานี่เลี้ยงช่วงเดือนกุมภาค่ะ
กุมภา
ค่ะ อันนี้มันมีน้องแนนเลี้ยงแค่ปลาทับทิมกับปลาปลานิลสองอย่าง
โอ้
อันนี้อั่นปลาลูกปลานิลน่ะเต็มสางแล้ว
เต็มเลย
ค่ะบ่แม่นปลามัน
โอ้ผุนหัวมันเต็มอยู่พุ่น
อ่าบ่แม่นปลามัน
อืม
อันนี้เลี้ยงปลาแบบธรรมชาติเลยจ้ะ
อืมอืมอืมให้มันกินหญ้า
จ้ะ จ้ะให้มันกินหญ้าหญ้าที่เราตัดให้งัวน่ะ
อืม อ๋อ
งัวก็ได้กินหญ้าปลาก็ได้กินไปในตัว
อืมไก่ก็พร้อม
จ้ะ จ้ะไก่ก็เต็ม
โอ้ครบวงจรเลยตัวนี้
จ้ะปลามาเขาเดียวอั่นเบิ่งปลาเต็มสางเอาขึ้นไปหารอบแล้วเด้
น้อง อืม โอ้
เอาปลาขึ้นหารอบแล้ว
ป้าขึ้นหารอบแล้วเพิ่นว่า
มีออเดอร์หลายแม่นน่ะ
อืม
อ่าออเดอร์สั่งเยอะ โอเคเราไปคำนวณกันเลยเนาะงวดนี้เนาะ
อ๋อน้องแน่นนี่มีเลขแบบใดเลขเป็นเลขอิหยัง
เอาเลขสูตรค่ะ เลขสูตร
เลขสูตรคำนวณ
ค่ะ
โอ้ไป ตามเลขน้องแนนกัน
มาเลยค่ะมาเลยให้จะคำนวณ
คำนวณให้สดๆเลยบ่
ยะค่ะ
สวัสดีครับ
มาพร้อมทีมงานมื้อนี้หลายช่องเนาะ
ค่ะ
ครับ
นะครับ ส่วนช่องเก่ามาใหม่ก็คือ Khon Surinte ครับบ่าวที่
อือฮะ
นะครับเอ่อบ่าวอีสานอ้ายพ่องพ่องหนุ่มบาทเป็นคนเก่า
สูตร คำนวณ ค่ะ วันนี้ก็ วันนี้มาเปิดโตใหม่อีกเนาะมาเปิด
แม่น
เพิ่งมาทายเทื่อแรก
ตัวใหม่ โอเคขอให้เป็นงวดนี้มันมาแล้วกัน
ครับ
ครับผม
งวดนี้ขอให้เป็นสามตัวเข่าแล้วกันแตกเลยเนาะ
ครับ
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 โอเคสูตรคำนวณน้องแนนแมน
โอ้ ยมันหมานเด้อ
โอ้ มาน้องแรนครั้งแรกนี่
น้องแนนก็คิดว่าจั่งซั้นล่ะ
สุดยอด
ของน้องแนนสูตรคำนวณของน้องแนนจ้ะ
ทำแม่นๆเด้อน้องแนนเด้องวดนี้เด้อ
น้องแน่นเนี่ยเอ่อจะเป็นเลขสูตรแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นค่ะ เลขสูตรที่สามตัวที่ออกแล้วเอามาคำนวณคิดอ่าสามตัวมาคำนวณแล้วก็สองตัวล่างมาคำนวณค่ะหมวดต่อหมวดเลยค่ะ
อืม งวดต่องวด
จะบ่สามารถแบบว่า เออ น้องแนนนั่นขอสูตรแหน่มันให้กันบ่ได้ของ
แม่นครับบ่เอาสูตรเอาแต่ตัวเลขเนาะ
ของจั่งซี้จ้ะแม่น จ้ะตัวตัวเลขจ้ะ
เออ งวดที่แล้วเป็นจังไดเนาะ
งวดที่แล้วน้องแนนเฮ็ดเขาแต่ติดติดติดวิ่งล่างตัวเดียว
อ๋อ
แต่ว่าน้องแนนบอกว่าพักก่อน
อ๋องวดนี้ว่าสิขอพักก่อน
งวดว่างหันน่ะว่าพักก่อนงวดว่างหันน่ะงวดว่างหันก็เลยบอกว่าขอพักก่อน
อ๋องวดที่แล้ว ครับ
อืม
ว่าอันเบรกก่อน
ครับ
เพอมันเขางวดติดกันมาแล้วเด้หนูเลยน้องแนนว่าขอพักสูตรจักสองงวด
อืม
ก็เลยว่า งวดก่อนนั้นนั้นมันออกกันก่อนนั้นนั้นออกอย่างเนาะสองแปดเนาะเดี๋ยวก็เดี๋ยวคำนวณสองแปดว่ามันเขางวดเก่าสี่บ่
ครับ อืม
เนี่ยสองกับแปดสองกับแปดเรียงมาสิเนาะ
ครับ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเก้าสิบเป็นศูนย์หนึ่งสองสามสี่อันนี้เข่าเด้อจ้ะเก่าสี่นี่ค่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้งวดว่างหันเขาอยู่เก่าสี่แต่ของของมักเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งนี่
อ๋อ
เบิ่งได้เลยค่ะ เข่าค่ะเก้าสี่
เก้าสี่
จ้ะอันนี้เข่าแล้วค่ะ เข่า
ครับ
แต่เจ้าของน่ะเอาผิดเองเจ้าของนั่นเทียดวงบ่ดีเนาะก็เลยบ่อยากลงเดี๋ยวยันบอกว่า ให้คำนวณเลขผิดให้บอกกับบ่ถูกจังซี่นะ
ครับ
อืม
มามาด่ามากันจังซี่นะหนูก็เลยบอกเกรงใจพี่น้องว่าเขียนออกไปนี่ให้พี่น้องเบิ่งเอาว่า
อืม
มันสิเข้าหลักตัวใดนี่ก็ให้พี่น้องเบิ่งน้ำอยู่นี่
ครับ
อันนี้มันเข้าเก้าซีอยู่บัดนี้เอาคำนวณสดๆเลยบัดนี้เก้าซีเนาะ
ครับ ครับ
งวดต่อไป
เก้าซีล่างแม่นงวดต่อไปเด้อจ้ะ
งวดวันที่สิบหกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะ
เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่สี่แล้วก็ห้าหกเจ็ดแปดเก้าอะงวดหน้ามีเปอร์เซ็นต์เด้อค่ะไผมักห้ามทิ้งตัวเก่าเด้อ
ตัวเก่าสีมาอีกอยู่แม่นบ่
มันมีหลัก
อืม
สี่เก้าห้า สี่เก้าห้า สามเก้าห้า อันนี้เทิงเด้อค่ะหนูแค่น้องแนนเฮ็ดได้แค่สองหาง
สามตัวสองหาง
ค่ะหนูแต่ว่าอีกอีกเบอร์หนึ่งเนาะ แต่ตัวนี้ส่วนหลายเขาสิเป็นเป็นตัวปิดจ่ายเครื่องแต่ว่ามันมีอยู่ในนี้
อืม
กับเก้าศูนย์ห้าเนี่ยเก้าศูนย์ห้ามันก็สิมี
อืม ไก่ก็ฮ้องว่า
ไก่บนห้องไว้ออกออกออกเหรอ
เอ่อ ออกออก
เออ
ออก
อย่าเฝ้าออกอย่าเฝ้าออก
ศูนย์ห้า
อืม
กับเก้าห้า
อืม
เลขงามอยู่เก้าห้าศูนย์ห้ากับเก้าศูนย์เก้าศูนย์นี่มันสิมาเป็นสองตัวสองตัวสองตัวล่าง
อืม
เก้าศูนย์
แมนค่ะ แต่ว่าข้างเทิงมันมีอยู่ซ้ำนี่นี่น้องแนนทำสวยอยู่นะ
มัน
ก็สวยอยู่นะ
งวดนี้
มันบ่เห็นแล้วบาดนี้
อันนี้โชว์ก่อน แต่ยังมาบอบอได้ว่าเขียนตัวใหญ่ให้ อันนี้ให้เนี่ย พี่น้องว่าน้องแนนคำนวณจังใด
อ่า
ให้ซองเบิ่งไกลๆซูมมาเบิ่งไกลๆนี่
ครับ เดี๋ยวสิให้น้องเมียนเขียนตัวใหญ่ๆให้อีกเทื่อนึง
แม่นบัดนี้เขียนตัวใหญ่แม่นจ้ะได้
เขียนตัว
ครับ
จ้ะอันนี้เขียนตัวใหญ่เนาะบัดนี้
ใหญ่
อืม
อันนี้คือคำนวณสดๆให้เห็น
สดๆบนอย่าง
ครับ
แมนแมนบนอย่างเดียวค่ะ
เดียวเนาะ บนอย่างเดียวนะครับ
อันนี้เอาบนไป
ๆอ้าว
อ่า
ก่อนเด้อจ้ะ
เอาตัวใหญ่ๆบาดนี่
บนอย่างเดียว
งวดวันที่สิบหกกันยา
บ่หันเพิ่นคำนวณก็ให้เพิ่นคำนวณไอ้
ครับสิบหก
ครับ
ใส่ปากกา
กันยา น้องแนนเด้ออื้อ
บัดนี้เอาสีเขียนตัวฮือ
ไงเดี๋ยวบอกมาที่นี่
สิบหก
กอยอ
กย
กันยุง
กันยุง
การเพิ่นบ่ฮู้ว่างวดใดเพิ่นสิว่าอีกเนาะ
อืม
เออ
แมน
อืม
ตัวใหญ่แต่ละบาดนี่
อ้าว
เอาใหญ่ๆเอฟๆเลย
น้องแนน ฉายาคน
เอฟๆเลย
อืมจ้ะ
น้องแนนเต็มคาราเบล
น้องแนมเต็มคาราเบล
อืม
บนอย่างเดียว
น่ะ
บนอย่างเดียว นี่
น้องเนียน
บ่โทรบ่ต้องแล้วเด้อ
ฮะ
ขออนุญาตเป็นการส่วนตัว
เบอร์ เบอร์โทรบ่ต้องแล้ว
อ้าว
น้องแนนแมน
ครับ
เอา
คำนวณก็คือเบิ่งเป็นแนวทางกันไปเลยบ่แม่นการชักชวนแนวใดเด้อค่ะ
เป็นจังไดบ่ได้รับบ่ได้นอนบ่
อันนี้เป็น
ครับ
สูตรคำนวณ
อืม
บ่ต้องมาด่ามาว่าโอ้ให้คือบ่ถูกก็ให้เจ้าเบิ่งว่าเออมันเป็นตาที่ว่าพอรุ่นบ่จังซี่นะ
ครับ
มักชอบค่อยๆเอาเนาะ
ทำมาแปล
เป็นแนวทาง
น้องแนน
สามตัวบน
อืมสามตัวบนเนาะ
บนอย่างเดียว
สาม
มื้อนี้ให้บนอย่างเดียวกันเนาะ
ตัว แม่นค่ะมื้อนี้ให้บนก่อนสามตัวบน
สามตัวบน แล้วก็สองตัวบนน้ำนี่นี่
สามตัวบน เดี๋ยวเอาเอาตัวนี้ก่อนบัดนี้หนูจะได้เขียนสามตัวให้เนาะ
อืม อ่ะเขียนตัวใหญ่
สามตัวที่เน้นคำนวณไว้แล้วมีสี่เก้าห้าสามเก้าห้า
จะหางตรงนี้งวด
มีมีเดี๋ยวสี่เก้าห้ากับสามเก้าห้ากับ
สองตัว
กับเก้าศูนย์ห้ามีตัวกันสุดท้าย อันนี้ตัวกันซื้อดอกจ้ะ
อืม
เอาสอง
นี่สองตัวเด่นเด่นๆมีตัวนี้ แต่น้องแนนให้น้ำหนักอยู่ตัวนี้ ตัวซี่นี่ ข้างบนนี่ ตัวเนี้ยสี่เก้าห้า
อืม
อืม นี่ นี่ตัวนี้ ตัวลำดับที่หนึ่งที่ดอกจันเอาไว้ นี่ตัวแรกเลย
สองตัวบนนี่ให้ตัดเอาแน่หันบ่
จ้าแมนมันมีแค่ตัวนี้แค่เก้าหาเลยล่ะแค่เก้าหาเลยสองตัวบนน่ะแค่ตัวกันนี่แยมันหลุดมาเป็นเก้าหานี่
อืมเก้าห้าเก้าห้า ตัวเดียว
อืม
หมวดประจำวันที่สิบหกกย
เก้าห้า
เนี่ย คนเบิ่งเป็นเพิ่นก็ซื้อถูกเนาะเนี่ย
ครับ
สองตัวเขียนใหญ่โพดบ่มีเนื้อที่ให้สำหรับสองตัว
แม่น อ่า อันนี้ให้สามตัว
อืม
สามตัวบนกันนี้ก็คือสามตัวบนสองสองตัวบนเดี๋ยวเขียนให้
ครับ
เดี๋ยวจัดให้หางเดียวเลย
อืม
เอาเอาตัด
เอาให้หางเดียวเลยเด้
ตัดอยู่ในนี่เลยได้เนาะ
จ้า ตัดตัดอยู่นี่นี่เลยคือตัวนี้เลย
หรืออ่ะ เก้าห้า
จ้าเก้าหา
อื ม ครับ ก็เป็นแนวทางของน้องแน่นเนาะ
โอเคเนาะเป็นแนวทางแมนของน้องแนนที่คำนวณจากสูตร ที่มันออกบ่ได้เอาตัวอื่นสูตร
ครับผม
อันงวดนั้นงวดนี้มางวดล่าสุดนี่แหละจ้ะ
ครับ
จ้ะ
อืม คือวันที่ 16 กันยาสูตรของน้องแนนให้มาสามตัวสามเม็ดก็คือ 495 395 แล้วก็ 905
ค่ะ
นะครับ แต่ที่เน้นๆสุดสามตัวงวดนี้ก็คือ 495แม่นบ่
ค่ะแม่นค่ะสี่เก้าหา
อ่าแต่ว่าสองตัวทิมให้เม็ดเดียวเลย
ค่ะเม็ดเดียวเลยค่ะ
ก็คือ 95
เก้าห้าโอเคค่ะ
อืมครับผม
เก้าห้า อ่ะว่าต้องเขียนดอก
อืมจ้ะบ่ต้องเขียนเนาะ
ครับผมเอา
ตัดเอาในหัน
นะครับ
ตัดในหินเลยเออแม่นคือเก้าหา
ละคือเก้าหาเนาะ
ครับ
เขียนก็ดี
อ่าฮะ
เอา
อ่า
โอเค
จะเขียน
มันบ่มีหมองเขียนแล้ว
กระดาษน้อยอยู่มี
จ้ะ
กระดาษเต็มแล้ว
เอ
กระดาษอยู่
โอเค
อ
เอาเขียนใบไม้เลยบ่
ครับ
อ่าเขียนไม่ไม่ไม่เลย
ใส่เลย
สองตัวบนก็ได้
บ่ปะเนี่ยเออสองตัว
อ่า
เนาะเขียนตัวยังไง
บนมาเนี่ยอ่า
ใส่เลย น้องแนนฟันธง
อืม
ฟันธงเก้าหาเบอร์เดียวเลยอืม
เอาแบบสด
แม่นสองตัวบน
นี่ไงถือ
โอ้
ถือภาษาไทยนะครับ
เขียนอักษรเลยตัวนี้บ่ได้เขียนเลขเด้สองตัว
อืมสองตัวบน
ตัวใหญ่เลย
สองตัวบน
ๆอืม
ใหญ่ๆครับ
เก้าโอ
อืม
้
อืม
เอานี่
อืม นี่ของแท้
อืม
ของแท้
เออ
บ่ต้องด่ามากันเด้อ อันนี้คือเป็นสูตรแค่ให้พี่น้องว่ามักบ่มักก็ลองเบิ่งเบิ่ง
ครับอืม ครับผม
ลองเบิ่งว่าน้องแนนให้แค่ข้างบนแค่สองตัวบนแค่หางเดียวเลยเก้าหาฟันธงเก้าหาเลย
ครับ ครับผม โอเคเนาะนะครับก็เป็นแนวทางของหนองแน่นในงวดวันที่16
โอเคค่ะ จ้ะ
กันยา
อันนี้เนาะสิเอามาใส่กันเนาะบัดนี้เนาะยกขึ้นให้เบิ่ง
อ่า อืมอืม ครับ มักจังตามเด้อครับท่านผู้ชมบ่มักกะข้าม
อืม จังได๋สิเห็นละบานี่
บ่ได้ยากเนาะนะครับมันเป็นเพียง
จ้า
มันคือพับหยอไป
แนวทาง
บ่ได้
นะครับ
ทั่วไปเลย
ชักชวนแนวใดเด้อค่ะอันนี้เป็นสูตร
อืม ครับผม ครับอืมเอา
ทำสูตรให้พี่น้องเบิ่งว่าเอ้าน้องแนนคือบ่ไปหาน้องแนนแหน่ไปถามน้องแนนแหน่นี่ล่ะให้ให้บอกแล้วว่านี่คำนวณให้แล้ว
อืมครับ ครับผม
บ่ได้ไปอักซื้อผู้เดียวดอกค่ะ
มืด
นี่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 เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งคือเก่า
อืม ครับ ครับผม
มันก็สิเข้าแหน่บ่เข้าแหน่ก็อย่าว่ากันเนาะแต่
สี่เก้าห้า อ่ะ
ครับ
เฮ็ดเขาทุกงวดเขาก็ว่าเขาก็ว่ารวยตายแล้วมั้งป่านนี้คนที่ทำน่ะคงรวยไปแล้วนั่นน่ะว่าไปอีกเด้บัดนี้เออก็อยากรวยอยู่นั่นล่ะอืม
อืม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 เอา อ่า ครับผมครับ
โอเคเนาะ
ท้ายสุดนี้นะครับ ขอบคุณน้องแนนนะครับ ที่ได้มาแบ่งปันเลขสูตรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในงวดวันที่ 16 กันยาเนาะนะครับก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆนะครับ ขอบคุณน้องแนนนะครับ ที่แบ่งปันครับผม ขอบคุณครับ
ค่ะค่ะ
สามสาม
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณคร
ตัวบนอย่างเดียวเดี๋ยวน้องแน
สา
ับ
น
มตัวบนอย่างเดียว
สองตัวนี่ เอาจักจักมือ
อีก อีก อ่า หามือไป
หามือบ่
เอาหามืออย่ามาสามตัวหามือ
โอ้
ขอเวลาหามือ
โอ้เพราะว่ามีเวลาเหลืออยู่หลายมืออยู่เนาะ
เมียนขอหามือ
อ่าสิปล่อยสองตัวล่าง
ก่อนรัฐบาลสิประกาศ
สองตัวรางต่อไปบ่
จ้าแม่นแม่นจ้ะ
อีก
แม่น
สองตัวล่างจ้าอีกหามือความมา
อีกหามือเดี๋ยวค่อยมาตามกัน
หามือก็
ตามกันโอ
ครับผม
มาตามเนาะ
ครับ
เคค่ะ
ครับครับ
ผมอ่าขอบคุณน้องแน่หลาย
โอเค
ครับผม
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ขอบคุณ
ค่ะสวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับ
โอเค อืม ฟันธงสองตัวบน เม็ดเดียว ฟันธงค่ะ เก้าห้าค่ะ อืม โอเค
แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ